มาเบิ่งน้ำกันเลย สะดุ้งกระเดื่อง เอาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง มื้อนี้กะ บ่าวเจ๊กบ้านนาสวนพาพากินพาเที่ยวครับผม มื้อนี้กะมาบ้านหนองกุงครับผม อ่า ตำบลหัวงัว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมมาเบิ่งยกสะดุ้งแล้วครับมื้อนี้ อ่า น้องนี่เพิ่นว่าสี่สิบไร่ว่าซั่น มีสะดุ้งกระเดื่องพร้อมครับผมสะดุ้งฝั่งแล้วก็ คนเดินฝั่งครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศเสียนสะดุ้งครับผมนอนถ่าครับผมพี่น้อง
นอนท่ามาตั้งแต่เด็ก
มาแต่ไสครับผม
มาแต่เขาวงจ้า
เขาวง
จ้า
จังหวัดหยังแม่
กาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะ
กาฬสินธุ์เฮาเนี่ยนะเนาะทีมงานกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง กว้างดีครับผมสี่สิบไร่ครับน้องนี่ครับผม ส่วนมากก็มีสะดุ้งกระเดื่องแล้วครับกับสะดุ้งฟังแล้วก็สะดุ้งโต๊ะครับพี่น้องมื้อนี้มัน อ่าช่องบ้านนาสวนครับผม เอามื้อนี้แม่ลงสะดุ้งติแม่ มาได้ใส่บ้านบ้านได้ไหม
บัวขาวจ้ะ
มาบัวขาวเนาะ
จ้ะ
ทีมสะดุ้งบัวขาวเนาะ
จ้ะ
อ๋อสะดุ้งบัวขาวนี่ดังคักดีเลยเด้
สามขา
เออสะดุ้งสามขาครับผมสะดุ้งตั้งมันบ่ สะดุ้งโต๊ะเตะ
ฟังก็มีตั้งโต๊ะก็มีมานำกัน
อืม
แต่แต่ผู้สะดวก
เอา มื้อนี้คิดว่าฟ้าสิหลายบ่น้องนี่เคยผิดพลาดจักเทื่อบ่ ที่ลงมา
อันพลาดหลายเทื่ออยู่มื้อนี้คือสิบ่พลาดดอก
เอา <laughs> ลองเบิ่งเบิ่งติดตามกันครับพี่น้อง
พลาดดิแม่น สิบยี่สิบพุ่นล่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบก็เคยได้
ปลาใหญ่มีบ่ปลาเก่า คิดว่าที่เนาะมันหกเนาะมันสิอยู่อยู่ดอกคิดว่าเนาะ น้องนี่สูงหกนี่ยังน้อยครับพี่น้อง
มีบ่ เจ็ดแปดโลสิมีอยู่ดอกมั้ง
บาดมื้อนี้เฮาสิได้เบิ่งปลาใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> เจ็ดแปดโลครับ อ่าเผลอๆเป็นสิบพุ่นละเนาะนี่เต้นใส่กล้องนี่ เต้นใส่กล้องนี่
เต้นท่วมเจ้าจับเด้อเขาจะบอกให้
มาใส่สะดุ้งทีมงาน มาจาก
มาก็บ้านหนองกุงเนี่ยครับไทยบ้านเนี่ยครับ
น้องกรุงเนาะไทยบ้านนี่เนาะมาลงน้ำกันเนาะมาเอาปลาเนาะ
ครับครับครับผม มาลงเอาบุญเอามวลน้ำกันเนี่ยครับ
เออเอาเอา
ครับผมครับ
มันมานมือนี่
ครับครับสิมาเนี่ยที่ผมมามันปลาตัวนี้หลายครับ
เออ กลุ่มนี้เลย
เสี้ยนวิงเสี้ยนวิง
เซียนหมิง
เส้นเวียงค่ะ
โอ้เซียนหมิงเอา
มือเนี่ยหลาย
จัดไป ทีมงานเจปูบอกว่าเนี้ยแบบเจปูไปใส่เกาะ
พักเจ้าเมื่อยให้ไปคู่มือหลายโพด
นั่น
เมื่อยแห้ง
เพิ่นเลยบ่มาครับ
ครับสำหรับ
นี่ทีมงานเพิ่นครับผมทีมงานเจปูครับมื้อนี้บ่มาครับผม
ที่มาใหม่นะครับเด้อพี่น้องที่มาใหม่พวกเอาครับ
เอาเพิ่มแสงให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับทีมงานเจปู
เออนำพนักงานของเฮา ครับถือว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆ
โยกมือเนี่ยเพิ่นนะครับผม
ของอำนวยการก็มาทั้งกองอำนวยการก็ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าติดตามชมเลยครับผม เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเด้อเดี๋ยวสิถามซื้อแล้วก็เบอร์โทรแปะไว้ให้
เข้าทางน้ำผมก็ได้ นี่ไว้ บริการที่บริการน้องของเฮาคือกัน
เออ ด้านล่างนี่แหละครับผมใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเลยเฮา
ครับเหลืออีกห้านาที
เอฟซี
<laughs> ในอีกห้านาที
อีกห้านาทีไว้สั่นเอา
ผู้ใดก็ต้อง
ภาพมุมกว้างครับพี่น้องโอ้ยเฮาอยู่ไกลเติบเด้อครับพี่น้อง พูนเพิ่นอยู่กลางหนองพุ่นเนี่ยเฮาอยู่หลัง
ครับจังใดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับพี่น้องที่เดินทางมา
เดี๋ยวผมสิพยายามซูมเบิ่งให้ใกล้ๆครับพี่น้องเบิ่งหนองไงไง
นะครับให้การสนับสนุนเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวว่าเท่าเราสิมานบ่ คือหนองบ้านบึงฉิมบ่
เป็นยังไงเนาะอยู่ฝั่งทางตะวันออกเป็นยังไงเนาะครับเลยอ้าวหนึ่งสองสามคุย
เราสิเอาได้บ่ปลามื้อนี้ เอาเบิ่งครับเพิ่นยกครับอ้าวบาดนี้ เบิ่งแล้วครับผมพี่น้องอ้าวไปแล้วไปแล้วอ้าว เบิ่งเราสิยกให้เบิ่งครับพี่น้องอ้าว
เปิดแบบแบบนี้ปีมีคุยดีครับ
เบิ่งครับเอา อึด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 เบิ่งรุ่นไปน้ำกันครับพี่น้อง
อ้าวพี่น้องสุขๆมันๆนะครับเด้อสุขๆมันๆครับ
เอาถือบ่อ้าวบาทแรกบ่ถือครับ อ้าว
ได้สู่คนนะครับเด้อ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบาทต่อไปครับ ครับ เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งเจ้านี่ต่อเลยครับเอาแม่นั้นเราเราถือแล้วครับพี่น้อง อ่าเซียนวิงก็มีครับ พุ่นครับป่าสะดุ้งพุ่นถือครับสะดุ้งใหญ่ครับสะดุ้งกระเดื่องเพิ่นครับ พุ่นครับสะดุ้งกระเดื่องไง ถืออยู่ครับยังไงเนาะบ้านนี้เนาะ เอา เซียนวิงก็มีครับน้องนี่ครับผม มันมันเด้อแม่เอ้ยออกทีวีออกทีวี <laughs> ต่อหน้าครับผม คุณตักป่าแล้วครับ ป่ายังเนาะเอาได้แล้วครับบาทแรกครับ
มาเฮ็ดตามสะดวกนะครับเนาะได้ตึก
ครับพี่น้องโอ้ยหันหลังมาป่าตองครับผม
แบบสะดวกได้จมแบบสะดวก
ป่าตองป่าตอง
นะครับเนาะบ่ได้เกิดอีหยังนะครับเนาะ
อ่า
บ่ได้เหลียวหน้าเหลียวหลัง
ป่าตองเนาะแม่เนาะ ป่าตองครับบุญบุญโอ้ถึกแล้วครับ เอาป่าตองเนาะ ป่าตองนี่ตัวกุ้งครับพี่น้องเห็นป่ะนี่ นี่นี่
ตายายก็แฮงบ่เห็นห้อง
เออน่ะเอา ได้ได้ได้มานี่กุ้งกว่าสิฮอดพุ่นก็สิได้ หลายก้อยอยู่ตัว คือว่า
อืม
นี่ครับผมเพิ่นกำลังตักอยู่นี่ ปลาตองครับ ปลาตองเอา ก็มีผู้ใดผู้บ่ได้เอาน้องเบิ่งครับพี่น้อง เอาถือบ่ เอาถือแล้วบาทนี่ครับ เราถือแล้วครับบาทนี่ เราถือแล้วครับอ้าวได้ตักแล้วครับพี่น้อง ได้ตักแล้วบาทนี่ สะดุ้งไงครับสะดุ้ง พูนครับผม เอาเพิ่นตักแล้วจะเห็นบ่บูพี่น้องปลากระตูบ่ใหญ่ดอก ยังบูพุ่นปลายังบูครับพี่น้องพุ่น พุ่นเพิ่นกำลังสิตักครับ สิเป็นปลาตองครับพี่น้อง ถือครับบาทนั้นถือครับพี่น้อง อ้าว อ้าวถืออยู่ครับพี่น้อง อ้าวบ่ถือครับพี่น้องเอาบาทนี้สิพาย่างเลาะฟังไปทางนี้เนี่ยบาทนี้ไปเบิ่งน้ำกันเลย เป็นจังไดเป็น ได้จักตัวไปครับ เอาย่างครับพี่น้องเอาเดี๋ยวถ้าติดตามชมน้ำกันครับ เอานี่เซียนแห่แห่ฟังแห่เดินเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างจะข้าวกันย่างพาพี่น้องเบิ่งไปพุ่นละทางพุ่นละเฮา อ้อมไปทางพุ่นละครับพี่น้อง ถือบ่ เอาถืออยู่ครับพี่น้องอ้าวเข้าไปเบิ่งดูปลาหยัง ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองครับ ถือถือครับถือครับเห็นดินแล้วครับ ปลาหยังเบิ่งเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง ปลาสลิดครับพี่น้อง อ้าวได้อยู่ครับผมพี่น้อง ปลาสลิดรอดครับ เอาเดี๋ยวเราไปฟังพุ่นครับพี่น้องพูนไปย่างไปทางพุ่นแล้วครับเบิ่งเบิ่งหลายๆมุมหลายๆเจแล้วครับ เราว่านแห่ถือเต้าน้อยครับผม นี่ครับพี่น้อง เขามาจากพุ่นแล้วครับใกล้ๆพุ่นพุ่นพุ่น ใช่ละ พุ่นเสื้อแดงพุ่นนะแขนดำพุ่นนะ ทีมงานเจปู ปลาไม่ค่อยมีครับผมอ่ะ เดี๋ยวเขาสิย่างให้รอบน้องกันเนาะเดี๋ยวเขายังกลับมาหมองเก้าครับพี่น้อง เอาได้ปลาสลิดครับโอ้ปลาสลิดใส่แบบนี้คักๆเนาะ อ่า
มากันรุ่นนี้จัก
อ่า
แม่ก็กุ้มแล้ว
เอาร้อยหนึ่งเนาะ ครับเราถือแล้วเราถือแล้วเราถือแล้วบาทนี้
นกนกนั่น
เราถือแล้วครับใส่เบิ่งดู
เฮ้ยดูได้น้อย
เออเอา สำนันก็เอา นั่นละเอาได้อยู่เด้อ เอาจากสิบตัวเนาะพ่อเนาะ
มันบ่อนขึ้นมาบางนึงอะนะ
เอาจากสิบตัว
ไม่
เอาเอา
ไม่ได้ละ
เอาได้แล้วบาทนี้โอ้บาทเล็ก
ได้แล้วได้แล้ว
ปนแรงแล้ว
ครับครับได้แล้วขับได้แล้ว
เฮ้ยยางผ่านมาพอดีเลย สุดยอดพี่น้อง เอาอีกจักสิบแม่เนาะ
ครับผม
เอาจักสิบแม่บ้าง
โอ้ยมันไม่ไหลครับ
โอ้ ไม่หลายเนาะ
มันไม่ไหล
ใครตัวมันอยู่แห่อยู่แห่ได้ซ้ำ
เออ ครับผม
อ่า
เนี่ย
คือแห่ได้
ครับ
เพิ่นครับแห่เอ็น
เนี่ยได้เท่านี้
ขนาด ขนาดแห่ ขนาดแห่เอ็นเซียนยังไม่ได้กินเด้อ
<laughs>
นี่ได้แล้วนี่ครับกำคอแล้วได้กำคอแล้วครับสำแขนพุ่นละ
ได้แล้วได้แล้ว
รุ่นแขนปลาธรรมชาติเนาะน้องนี่เนาะ
ครับผม
น้องธรรมชาติครับพี่น้องอ้าวมาจากย่างตลาดได้ปลาแล้วบ่านี้ เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่ง สะดุ้ง หนึ่งสองสามหลังนี่เรามาจากฝั่งพูดละครับบ่ถือปลาคือกันครับทั้งพุ่นกระได เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ครับ ฮะ โอ้ถือถือปลาตองไงครับอ้าเดี๋ยว ถือ อ้าวถือปลาตองไงแล้วครับพี่น้องนั่นนั่นนั่นเห็นว่าน่ะ กำลังดันลง บุญบุญด่างบุญครับถือแล้วอ้าวได้ปลายกให้เบิ่งจักบาทนี่เป็นหยัง
มาว่าทันบ่
แม่น มาว่าทันไก่โพดเล่นมาทันเกือบหัวซักเลย
ต้น
บุญครับถือปลาตอง อ้าวโอ้ปลาตองกายตีนะ
ปลาตองกาย
ปลาตองกายครับพี่น้อง
เออ
นั่นนั่นตัวใหญ่ๆครับอ้าวขอบคุณครับผม
เออเดี๋ยว
ปลาเริ่มเข้าฝั่งแล้วครับ โอ้ยขาสะดุ้งหักถือปลาใหญ่สิครับ ถือปลา <laughs> นี่ครับวันวันนี้ถามันแล้วโอ้ขอบคุณครับโอ้ปลาปลาตองครับพี่น้อง เอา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 ถือปลาตองกับปลาสลิดครับพี่น้องอ้าว ได้รุ่นได้รุ่นขอบคุณครับปลาตัว เดี๋ยวเบิ่งอยู่รอนี่ละเฮา ในมันแต่ละรุ่น
เดี๋ยวรุ่นปลาตองกายใหญ่
นี่อ้าว โอ้หมาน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 ครับปลาสลิดตัวใหญ่ๆครับ อ๋อคือหมานแท้ ปลาโต ปลาเอาอยู่ว่าเศร้าแม่สามสี่ตัวแล้วเอาเอาบ้า อยากออกกล้องตัวนี้
แล้ว
เอาเอาเอา คณะใดเกาะ คณะใดเกาะ
สมศาสตร์
สมสะอาดซิตี้เนาะ
แม่น
เอา พูนถืออีกแล้วครับผมเอาถือแล้วครับปาดเอาเอาเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้ถือดีครับทั้งนี้ครับ
ซิตี้
สมสะอาดซิตี้ทีมนี้ครับผม อ่า
ช่องไหนนี่
อันช่องแล้วกับบ้านนาสวนมีสองช่องนี้ครับผม
บ้า
อ่าติดตามได้ครับ Facebook YouTube
ยูทูบป่ะ
ครับ YouTube แล้วกับ Facebook อ่าว่างได้ปลาหลายๆปลาหน่อยกับไปถ่ายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อ้าวถือกี่แล้วเอาอ้าวปลาสลิดครับเออหมานเว้ย โอ้หนองสะอาดซิตี้ครับทีมนี่ครับมีได้เสียงเฮตลอดทีมงาน สมสะอาดซิตี้นะนี่
จ้า
ทีมงานสะดุ้งซิ่ง
สะดุ้งซิ่ง
ครับผม
ยายยงสมศาสตร์ตัว
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ โอ้ถือป่าใหญ่จนว่าขาสะดุ้งหักครับพี่น้อง <laughs> เอาขาสะดุ้งเสียนลงมาแล้วบาทนี่ เบิ่งดู เบิ่งบาทนี่ครับพี่น้อง ถืออีกบ่ <laughs> รอยเดียวถือครับเอาเลยบาทนี่ โอ้ยคือคักแท้วะ สองโตเคย โอ้หมาน โอ้ยกล้องยังอยู่ใกล้ถึกถึกถึกเทื่อละสองเอารถมาไหม โอ้ ถือกี่บ่รวยลายบ่อ้าวบ่ครับ เอาถือปลาสลิดอีกแล้ว เออ ถือถือดีถือดี เบิ่งดู เบิ่งดูเพิ่นได้ตัวใหญ่ครับ นั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นได้ปลาใหญ่เบิ่งเด้อ ว่าเพิ่นสิปลาหยัง เดี๋ยวบ่
พุ่นน่ะ
โอ้เห็นแล้วครับผมปลาตัวตัวบางไงเลยพี่น้อง
อืมของมันคือใหญ่แท้
ครับ ปลาใหญ่ปลาปลายังครับ ปลานนจันทร์ใหญ่ครับปลาบักไงเลยครับพี่น้อง
ตัวขาวๆนวลๆยานแม่น
อ้าวมีปลาใหญ่เห็นแล้วครับพี่น้อง
อืม ปลานวลนิ่นนั่นของของเจอน่ะ <laughs> ปลานวลนิ่น
สุดยอด
ปลาสลิด ปลานวลลิดบ่
ปลานวลจันทร์ใหญ่ครับพี่น้อง มีปลาใหญ่หลายอยู่คนบ่ทั่วน้ำเนาะบ่ได้ปลา
แม่น แค่มันหน่อย
แท้มันหน่อย
ต้องเอามาอีกจักสามสิบแค่
ทั้ง สะดุ้งตั้งพร้อมเนาะนี่เนาะ
แม่นสะดุ้งบ่มีทางนี่
อืม เขาก็มาจากฝั่งพุ่นล่ะครับพี่น้องพูนไกลๆพุ่นนะ พุ่นคนละฝั่งกันเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวใกล้ๆเฮานี่อย่าพึ่งตาลายเด้อเอา ซูมเบิ่งใกล้ๆดูเพิ่นเอาปลาหยัง แม่นปลาบ่
แหของกัน
โอ้เพิ่นซ้อน
อ้าว
ซ้อนแหติ
บ่
เอาเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
ไอ้หมอนขึ้นทางดากเจ้าบัดนี้
อ้าวบ่ถือครับพี่น้องที่เห็นก็เห็นแล้วล่ะปลาใหญ่ครับพี่น้อง นะ เห็นแล้วที่เห็นเห็นแล้วปลาใหญ่ มาปลาอีซบว่าซั่น
อืม
นั่นน่ะ แม่นบ่น่ะ แม่นบ่ แม่นบ่
นั่นนั่นแม่นนั่นของเรา
เอ้าเราถืออีกแล้วครับผู้เดียวเลยนะครับพี่น้อง ไม่เฮ็ดจัง คือจิหมานผู้เดียวแต่เอาเดี๋ยวเขาเข้ามาเบิ่งมุมนี่ครับเราสิเอาคืนอีกแล้ว เบิ่งเบิ่งอ้าวแล้วคือหมานดีแท้
มันมันจะมาเป็นครูบางส่ง
สงสัยอยู่เด้อวะเอาเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งใกล้ๆนี่ เพิ่นกำลังห้าวเลย เราถือเป็นคู่เลยแม่นบ่ เอาเบิ่งครับพี่น้อง เราได้เป็นคู่เลยครับผมคู่หนึ่งแหละ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอาเอา นาน ออกแล้ววะสันเอ้ยเอาแม่ผ้าว่านแม่ทั้งนี้ วัดตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง คู่หนึ่ง วาด ว่านว่านตัวใหญ่ครับผม โอเคอ้าวทั้งหุ่น อ้าวเซียนยศกระถือครับพี่น้อง พุ่นด่างพุ่นครับเสื้อสีฟ้าพุ่นเราก็ถืออยู่ ปลาตองละถึงโซนด่านแห่แพแล้วครับพี่น้องทางนี้โซนน้ำลึกครับ เมืองมุมกว้างๆครับโอ้ยน้องนี่ก็กว้างอย่างนี้คนบ่เต็มน้องครับเมื่อนี้ก็ได้ อ่าสิได้บูบูปลา แต่ก็เห็นแล้วละปลาตัวใหญ่ครับผม วางใดนั่น นี่อยู่น้ำลึกครับฟังนี่ มุมกว้างๆครับพี่น้อง น้องนี่ใหญ่ดีครับ กว้างครับผมพูนผมย่างมาจากฝั่งพุ่นละครับทางที่ตะเวนตกพุ่นนะ แม่นเบิ่งดู เขาก็มาเห็นสะดุ้งกระเดื่องสะดุ้งใหญ่นี่ก็ได้ได้ดีอยู่ ปลาปลาต้นจันใหญ่วะติ
ครับ
ขาดสะดุ้งปลา
แต่เราเสียดายอยู่นะเรานั่งสูบ
เดี๋ยวนี้
ครับ
ถือวางใดๆนั่น
ครับบางใดครับ
เอ๊ะมันนี่ปลานนจันใหญ่บ่แม่นคู่นั่นบ่คู่ที่เพิ่นได้แห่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 น่ะ
อันนั้นมันตัวน้อยอยู่ครับ
ติ อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่ว่าซั่น
แต่ว่าตัว มันดันดันลงจนขาดนะครับ
ปาดเอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพี่น้องสะดุ้งเราขาดว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันครับ
บางเลยเรายกมือวันนั้น
เอา
เอ็นวันเอ็นน้อยได้ครับ
โอ้บัดนี้เราเปลี่ยนเอ็นใหญ่เลย
ว่าเอ็นตัวเนี่ยเอ็นตัวเก่าเล่าครับ
โอ้
เนี่ย
เอาเบิ่งครับพี่น้อง ถือบ่
มันก็ไฟเขา
หนึ่ง
เนี่ยเอ็นรุ่นนี้ครับขาด
เออเอาบาทนี้ฟ้าวครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งบาทต่อไปครับ ได้ได้นั่นได้ได้ดีครับดังเลยครับผม
มันเป็นมุนแล้วครับหัวนั่น พูด พันเสือ
ได้ได้ได้
นั่นนั่นเพิ่งกำลังมุดอยู่
มุดปลานี่ติ
มุดปลา
เอาดิครับเบิ้งเบิ้งเพิ่นมุดออกปลาแม่นเนาะ
แต่ยาวขนาด
เบิ้งเพิ่นมุดออกปลาครับพี่น้อง เอาเบิ้ง เบิ่งเบิ่ง เพิ่นมุดเอาปลาครับเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่ครับพี่น้อง <laughs> ใจยาวครับพี่น้อง เพิ่นถือปลาใหญ่ครับ เพิ่นมุดเอาเดี๋ยวเฮาเบิ่งสะดุ้งกระเดื่องก่อนครับผม สะดุ้งกระเดื่องไงเฮาเป็นจังได อ่าเป็นตะคือบ่ อ่า เป็นยังไง ยังไง <laughs> อ้าวบ่ถือครับพี่น้อง ว่าบ่ถือกระถืออยู่ครับพี่น้อง ปลาตอง เอา เอาได้อยู่ครับพี่น้อง
พูดดิเขาเต็มอยู่คุณ
อืม
สองข้าง
เอาได้อยู่ครับพี่น้องสะสะดุ้งกระเดื่องไงเดี๋ยวเฮาถ้าเบิ่งอยู่นี่แล้วครับผม ใช่พุ่นนะ พุ่นนะครับปาดโอ้ได้ครับพุ่นนะครับปาดอ้าว ปาดได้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  ได้หลายกว่ามือกว่าหมู่ตอนนี้ แต่ผมย่างมา <laughs> ได้หลายกว่าครับผม บาทสามแล้วเด้อนี่ คันบ่ได้เขาก็ง่ายแล้วครับพี่น้อง อ้าวถืออยู่ครับปลาข้อครับผม ปลาข้อโอ้ตูนเลยปลาข้อได้ฮอตปลาข้อครับพี่น้องสะดุ้งไง เป็นไดบาทนี่ เอออีหยัง ปลาเต เอาถืออยู่ครับพี่น้องอ้าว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  ปลาข้อครับบาทนี้อ้าว โอ้ บ่เสียใจครับที่ได้จอบเบิ่งครับผม <laughs> สามบาทผู้ละยังเห็น อ่า อ่าเอาได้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 พี่น้องอ่าถือว่าได้ครับ บาทนี้ อ้าวขึ้นมาคือเก่าเหรอครับอ้าวบ่เข้าครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเอาไปเบิ่งเจ้าพุ่นต่อเลยครับสะดุ้งใหญ่ครับเดี๋ยวเอามาเบิ่งสะดุ้งใหญ่ครับ เป็นยังไงมานบ่พ่อ
ว่าว่า
มาถึงเนาะ
อืมปลาคน
บ่เต็มเลย
คนหน่อย คนปลากับฟังหมดแล้ว
ผู้ผมมาจากโซนพุ่นละ
ทั้งคุณจีถึง
ทางทางน้ำลึกทางนั้นถืออยู่
เออทั้งนั้นถึงอยู่เดี๋ยวมึงมันมันมันแห่หลายทั้งนั้น
ครับทาง ครับ ทางน้ำมันลึกพร้อม อ่าได้ปลาดีอยู่ทั้งผล อู้เลยว่าสันเมื่อนี้ได้ปลาพอสิบโลไปพอ
อืม
ยังติ
ดึงเชือกน้ำมันเชือกวันนี่เท้าที่เชือกเลยมันจะคอยลงหรอกเออ
อ่า
ดึงดึงดึงอีนี่ดึงขึ้น
อ่า
ปล่อยเลยวันดึงขึ้น ดึงเยอะ ให้มันวิดเถอะเออเนี่ยก็วิดขอบมันหน่อย
อ่า
ลุง คันมันสั่น
ครับ
มันบ่ถือกัน โตมัน
อ่า อ้าวบ้านนี้เป็นยังไงเอาเบิ่งน้ำกันละพี่น้อง
บ่ถือหรอกป่าลูกนะ
บ่ถือเนาะ บ่ถือกับพี่น้องเอาเอาละครับพี่น้อง
เอาตักเชือกน้ำ ตักเชือก
คุณ เพิ่นถือปลาตองครับ ทัดสะดุกไงนี่ไปครับ อ่านั่นครับ กะ ปลาตองครับประเภทปลาตองครับเมื่อนี้ครับที่เห็นเห็นครับปลาตอง ปลาตองละส่วนหลายครับนั่น เราถือปลาสลิดครับ อ้าวเราไล่ออกเลยได้เลย ได้แล้วได้แล้ว ปลาสลิดครับพี่น้อง เราอยากอายกล้องเราเลยจอ <laughs> เบิ่งดูเราได้ปลาตองเตะ ปลาสลิดอ้าวตัวใหญ่ๆนะครับปลาสลิดครับพี่น้อง เป็นยังไงเจ้มาเนี่ยถามเนี่ย เป็นไงเจ้
ปลาสี่ห้าโต
ได้ปลาสี่ห้าตัวเตะ บ่มีปลาติหรือยังไง
บ่มีมันแต่มันบ่ได้มีเปื่อยไผก็บ่ได้เลย
แล้วคนคนบ่พอน้ำหรือยังไง
จักปกติคนเฮานี่มันก็ได้อยู่ในป่า
เนาะปลาบ่มีเนาะ
นี่เพิ่นเขาเจ้าบ่ได้ปล่อยมีแต่ป่านี่แหละ
เออมีแต่ปลาธรรมชาติเลย
มีแต่ป่าธรรมชาติป่าตอง ป่าตองก็ตัวน้อยๆตัวละ
เออ เอ
ครึ่งกิโลนี่มัน
อ เออ
บ่ได้
เออ <laughs> งานหน้าฝากประชาสัมพันธ์เนี่ยไปไสเนี่ย
ไปเนิบนางนี่แหละนี่นางนี่ไปไสก็ไปนั่น
อ๋อนี่นี่
เออนางก็
ทีมงานเจปูนี่ ไปนำกันเลย
ไปนำกันตลอด
โอ้ยนี่ครับทีมงานเจปูครับ เอฟ ซี หลายใน YouTube หลายครับผม
เออได้ยินเขาเจ้าเอาเขาเจ้าเบิ่งอยู่
ครับ F เอฟ ซี หลายครับ เอฟ ซี หลายเดี๋ยวจัดให้ครับงานหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวที่ถามผุนผู้เสื้อแดงๆครับเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นไปใส่
จ้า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  เจองานน่ะเจอกัน
อ่าครับเดี๋ยวเจอกันครับงานหน้าครับ
เอองานน้ำได้ป่านี่มันบ่ได้ป่าหรืออ่าง
ฟ้าวขึ้นมาเด้อ เอฟ ซี เพิ่นท่าเด้อ จังไดไล่ เอฟ ซี หนีมาไหม ไล่ F
ปลาบ่ถือเว้ยมื้อนี้รักอายเว้ย
บ่เป็นหยังมือได้มือบ่ได้ล่ะมือหา
เดี๋ยวเขาสิว่า
หากินเนาะป่าอยู่ในน้ำเนาะ มือหมานมือบ่หมานล่ะ
อุตส่าห์ไปบ่ให้คนรู้จักบ่จอย
เออ
จักว่าเป็นน้ำขายปลาบ่เบิดบ่มื้อนี้ก็เลยประมาณ
แม่นแม่นอยู่ เอาเดี๋ยวถ้าที่ตามงานหน้าครับงานหน้าไปใส่บอกพี่น้องเนี่ย
โอ้ยว่าสิพาไปพุ่นละวันที่ยี่สิบเอ็ดพุ่นละ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
จ้า
อ่ากระนวลเนาะ
จ้า
เอาเดี๋ยวเราติดตามชม อ่าอยู่กระนวลพุ่นละครับน้องนี่บ่มีปลา อ่าได้ปลาเพราะ อันสิบตัวบ่เดี๋ยวนี้
อุ้ยบ่ฮอดนี่ปลาตองไก่สามสี่โต
บ่ฮอดเนาะอ่า อ่า แหก็ว่าลองเบิ่งแล้วก็บ่ถูก
บ่ พากันมิดใส่หม้อยอยู่
เอาผู้ได้ผู้บ่ได้ล่ะครับแต่ว่า
อืม
แต่ว่าทางนี้น้ำมันตื้นปลาบ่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 หลายทั้งพุ่นปลาที่ผมมาน่ะ หลายหลายสะดุ้งเขาถือ เขาถือแต่ปลาตองไหม ครับมาเบิ่งปลามื้อนี้เฮาโอ้ปลาบ่ได้แต่ว่าได้อยู่ปลาตองกายครับพี่น้องเอานี่นี่โอ้ยโทษ นี่ปลาตองกายจักตัวนี่
ไก่สองสามโต
สองสามตัวเนาะโอ้ชัดเจนอยู่มื้อนี้ก็ได้อยู่ครับพี่น้องเงินสองร้อยเนาะ
จ้า
เอาเอาเอาได้อยู่ครับพี่น้อง เอา เอาบอกซื้อเฟซชัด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 
ชื่อได้ว่ะ
เอา
อมรรัตน์ทองไทยนี่แหละ
เอออมรรัตน์ทองไทยเนาะ
จ้า
เอา
เบิ่งนะฮะฮะละหน้าคล้ายๆผู้ผู้ผู้กำลังยืนเว้าอยู่นี่แหละ
เอานี่ละครับผมเอา ปลาตองหลาย เอามือนี้กะขออำลาพระจากแล้วครับ สวัสดีครับ อ๋อนี่ครับปลาปลาตองกายปลาตอง บ้านเฮานี่นะครับ ขึ้นบนรัดวะติ
จ้า
กัดพอได้อยู่ได้เนาะยามป่ามันขึ้นเนาะ
แม่น มือมันถือไงโอ้ยบาทละสามโลก็ได้
ปลา
สามโลสี่โลสะดุ้งยกโต๊ะเขาธรรมดานี่แหละ
ปลา
ม่วนจ้ะ
หลายมันบ่มาทุกสารอาทิตย์เลยมันบ่
แมน แมนจักมันมาแต่ไสคือป่าออกบ่อย
ยามยามฝนตกใหม่ๆติ
ยามนี่ก็ได้นี่เวลาน้ำลด
โอ้น้ำลดไปปุ๊บนี่ไปฟรีเลย
แมน แมน
บ่ได้เสียเงินพร้อม
จ้า
อ้าว
เจ้าถิ่นก็ใจดีพร้อม
ให้ลง
ให้ลง ไม่มีปัญหา
อ่า ใครอยู่สนะเพิ่นมานั่น เอาบ่เห็นดอกบาทสะดุ้งบาทถึกสะดุ้งครับแต่ว่ามาเห็นบาทตอนเอาขึ้นนี่ครับพี่น้องสะดุ้งอย่างนี้พ่อ
แห
แห่แห่แพ้ติ
อืมแหแท้
ปลาปลานนจันไงตินี่
มันนั่นกันไง
มอดพี่น้องบ่ต่ำกว่าสี่โลตัวนี้ครับผม
ไง ปลาดุกไง
อันนี้ปลาดุกไงครับ ปลาปลาดุกกับปลาดุกบ้านเฮาบ่แม่นปลาดุกรัสเซียเด้อครับพี่น้อง
ปลาดุกบ้านเฮาน่ะ
ปอดมาตัวอ้วนแท้ปอดตัวใหญ่ให้ปลาเก่าเนาะ
ไม่ใช่หรอ
แล้วก็เป็นปลากับเป็นปลา
ตอกไก่มี
ตากองตองกายก็มีสลิดกับตัวใหญ่ๆปลามันจะห่างในจังน้อยเนาะ
ห่างอีหลีว่ามันห่างจักหน่อย
เออห่างปลาห่างครับแต่ว่าถือว่าได้อยู่เนาะ
เออก็ทำทำราคามันน่ะละ
อ่า อ่าสามราคามันละครับพี่น้อง
เออ
เพิ่น
ราคามันสองร้อยมันก็ทำนี่
ปลาเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยส่วนมากก็สิเป็นปลาธรรมชาติครับพี่น้องเนาะ
แมน
อ่าเอาซ้ำนี่ก็เอาละดีกว่าบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
แมน
ลุงนี่ผู้บ่ได้ก็หลายครับพี่น้องที่ไปถ่ายมาก็ได้ผู้ละสองสามโตครับ
แมน
ที่ได้ก็ได้
แต่ว่ามันก็อัน ปลามันห่างโพด
ปลาห่างพอเนาะอืม
เขาจะปล่อยคนลงหากิน
อ่าเพิ่นปล่อย
เลยห่าง
เพิ่นปล่อยให้คนหากินครับพี่น้อง